สวัสดีครับ เทสก่อนส่งนะครับกับ Rollei สามสิบห้า T ตัวนี้เป็นรหัส รหัส สองหกศูนย์ นะครับ ลูกค้าแจ้งอาการมาว่า ชัตเตอร์ B เหมือนลั่นเอง สอง เช็คกระบอกเลนมีอาการหลวม สาม แหวน เช็คแหวนระยะเหมือนลื่นเกินไป อ่ะโอเค สี่ shutter speed ทุกอันว่าตรงหรือเปล่า แล้วก็ สุดท้ายเช็ควัดแสงนะครับ อ่ะ มาเริ่มที่อาการแรกเลยเนาะ ตัวนี้จัดการไปแล้วนะ ชัตเตอร์ B เหมือนลั่นเอง อ่า อันนี้ผมขึ้นชัตเตอร์แล้ว ชัตเตอร์ B นะครับ กดปุ๊บ อืม อ่ะ อันนี้กดชัตเตอร์ปุ๊บ อันนี้ปล่อย ไม่ลั่นเองนะครับ สาเหตุนี้ผมไม่แน่ใจนะ แต่จัดการในส่วนของเรื่องระบบชัตเตอร์ไปให้แล้วนะครับ อืม อาจจะมีกลไกบางส่วนที่แบบฝืดและติดขัดนะ อันนี้หายแล้วนะครับ ผมเช็คตามอาการก่อนนะ สอง เช็คกระบอกเลนมีอาการหลวม อ่า เลน เลนหลวมเนี่ย ผมจะมีวิธีแก้ไขอยู่ อยู่สองแบบนะครับ คือ หนึ่งก็คือเปลี่ยน เปลี่ยนฟองน้ำด้านในนี้นะ คือมันจะมีฟองน้ำอยู่ เอ่อ เดี๋ยวผมเอาตัวอย่างให้ดู อืม นี่นะครับ มันจะเป็นกำมะหยี่อย่างนี้นะ อืม ก็คือเปลี่ยนใหม่ อันนี้ก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม กรณีที่สองก็คือทำความสะอาดด้านในนี้ คือมันมีคลิปของทางต่างประเทศเนี่ย คือเขาเอา เขาเอากระดาษเนี่ยสอดเข้าไปนะครับ แล้วก็ถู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 อะไรแบบนี้นะ ก็คือสอดเข้าไปถูเหมือนทำความสะอาดข้างในมันอะแล้วทีนี้มันก็เท่าที่ผมลองจัดการดูแล้วอะคือมันก็ได้ผลนั่นแหละ แต่ไม่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ อืม ก็คือส่วนใหญ่แล้วอะคือการเอากระดาษยัดเข้าไปเนี่ย มันก็ค่อนข้างยากนะครับ อืม ก็ในกรณีเนี้ย ในกรณีที่สองเนี่ยจะทำให้แต่คือ อืม ไม่รับประกันว่ามันจะหายหรือเปล่านะ แต่ก็คือไม่มีค่าใช้จ่าย แต่ส่วนที่หนึ่งเนี่ย ในการเปลี่ยนฟองน้ำอันเนี้ย ก็คืออันเนี้ยมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมแน่นอน อืม นะครับ อืม ทีนี้มาเลนหลวม เทสก่อน คือผมว่ามันก็ไม่ได้หลวมมากนะ อันนี้เช็ดไปให้ใน ในระดับหนึ่งแล้วนะครับ ก็คือเนี่ย เขย่ามันก็ไม่ได้หลุดออกมานะครับ แต่ถ้าเขย่าแรงๆเนี่ย โอเค มันอาจจะออกมา แต่ถ้า ถ้าใช้ในชีวิตประจำวัน ผมว่ามัน มันไม่น่าจะมีปัญหานะครับ อันนี้ตัวนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนนะ เลยยังไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับ อันนี้ผมแจ้งไว้ก่อน แต่ถ้าลูกค้าอยากจะเปลี่ยนจริงๆเนี่ย ผมก็จัดการให้ได้นะ อืม อันนี้แจ้งไว้ เพราะว่ามันมีของบางคนเนี่ยหลวมซะแบบว่า คือเอาคว่ำอย่างเงี้ยแล้วไหลออกมาเลย อืม นะครับ ต่อไป ข้อที่สาม เช็คแหวน เช็คแหวนระยะเหมือนลื่นเกินไป อ่ะ อันนี้ก็ใส่จระบีใหม่ไปให้แล้วนะครับ ล้างจระบีเก่าแล้วก็ใส่จระบีใหม่ไปให้ รวมทั้งล้างเลนไปด้วยนะ เพราะว่ายังไงมันก็ต้องเปิดอยู่แล้วนะครับ อาจจะไม่ได้ล้างทุกชิ้น แต่คือในชิ้นที่ส่วนที่ผมผ่านไปเนี่ย ผมล้างให้อยู่แล้ว อืม แล้วก็เอาจระบีเก่าออก ใส่จระบีใหม่เข้าไปนะครับ อืม มันก็จะ smooth ขึ้น ตอนแรกเนี่ยมันเหมือนจะมีบางช่วงบางตอนที่แบบวืดไปเลยอย่างเงี้ย อืม ก็คือเวลาหมุนอยู่แล้วมันมีบางช่วงวืดไปเลย อืม อันนี้ก็คือ smooth เท่ากันหมดนะครับ อืม อันนี้ผม อันนี้มันลูกค้าต้องลองเองนะครับผม อืม ต่อไปเช็ค speed shutter อันนี้ตรงนะครับ แต่อาจจะไม่ได้ test ให้ดูใน เอ่อ เครื่องวัด speed shutter นะ อืม แต่พวก Rollei เนี่ย เท่าที่ผม test มาหลายๆตัวแล้วเนี่ย speed shutter ห้าร้อยเนี่ย มันเกิน ห้าร้อย นะครับ จะอยู่ประมาณ ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย ซึ่งตัวนี้อยู่ในเกณฑ์นั้นนะครับ อืม อาจจะไม่เป๊ะนะ ผมไม่ค่อยอยาก test ให้ดูเพราะว่า เอ่อ ส่วนหนึ่งเนี่ย ตัวเครื่องมันไม่ใช่เครื่องโปรนะครับ ไม่ใช่เครื่องโปรสำหรับที่เป็นเครื่องใหญ่ๆ เอาตัวกล้องตั้งแล้วก็ แล้วก็เอาตัวกล้องตั้งแล้วก็วัดเป็นเครื่องแบบโปรอะไรอย่างนั้นไม่ใช่นะครับ เครื่องที่ผมมีเนี่ยมันเป็นเครื่องสำหรับ อืม เป็นเครื่อง มันไม่ได้เรียกว่าโปรอะ เอาไว้ใช้ฉาบฉวยอะ ให้รู้อะครับว่าประมาณว่ามัน มันเปิดทำงานนะ อะไรเงี้ย ก็คือเครื่องนี้นะ อ่ะ ก็คือพวก speed ที่ผมวัดเนี่ย speed ห้าร้อยเนี่ยได้ประมาณ ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย ส่วน speed สองร้อยห้าสิบ ก็ไล่ลงมานะครับ อยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างตรงนะครับ อืม ส่วนตัววัดแสงเนี่ย ที่มันตับติดติดดับดับเนี่ย ก็มาจากสาเหตุเรื่องขั้วสนิม ก็ทำจัดการทำการจัดการไปให้แล้วนะ ผมมีภาพให้ดูแล้วกัน อืม ซึ่งมันจะเป็นขั้วตัวนี้นะครับ วิธีจัดการของผมเนี่ยก็คือถอดออกมาเลยนะ ถอดออกมาทั้งขั้วเลย แล้วก็บัดกรีใหม่นะครับ แล้วใส่กลับเข้าไป เพราะว่าถ้าเกิดบัดกรีคาตรงเนี้ย พวกโครงสร้างที่เป็นพลาสติกเนี่ยมันจะละลายนะ อืม นะครับ อันนี้ก็จัดการใหม่ให้แล้ว ไฟเดินไม่ ไม่มีติดติดดับดับแน่นอน อืม โอเค ทีนี้มา test การทำงานเบื้องต้น วัดแสงผมไม่ test นะครับ วัดแสงทำงานแล้วค่อนข้างตรงด้วย อืม ถ้าจะ test ให้ดูเนี่ย คงทำได้แค่ เอ่อ เอาไฟ เอาไฟจ่อนะ อ่ะ สักครู่ อ่ะ ต่อนะครับ test วัดแสงนะ เนี่ยผมเอาวัดแสงมาจ่อ คือตอบสนองสุดไม่เสื่อมนะครับ ผมเช็คตามค่า อืม เขาเรียกว่าอะไร Sunny สิบหก ค่อนข้างตรงนะ เทียบกับ Sunny สิบหก นะ อืม ค่อนข้างตรง แล้วก็ไม่ได้ปรับจูนอะไรไปให้นะครับ เพราะว่าที่ผมเคยทำเนี่ย คือเวลาปรับจูนแล้วมัน มันเป็นการดึงกันอะนะ มัน ผมไม่ค่อยปรับจูนเท่าไหร่ คนอื่นอาจจะทำได้นะ แต่ผม แต่ แต่ผมไม่ทำ อืม โอเค วัดแสงไปแล้ว เพิ่มเติมเรื่องวัดแสงนิดนึงนะครับ ที่ ที่ผมแจ้งว่าผมไม่ปรับจูนเนี่ย เพราะว่าผมไม่มีตัว ตัว Manual Service มันนะ คือกล้องบางตัวเนี่ย มันยังหลงเหลือ Manual Service อยู่ อย่างเช่น Leica ซี แอล อะไรอย่างเงี้ย คือเขาจะมีวิธีการปรับจูนโดยตรงมาเลยว่า ต้องทำอย่างนี้ ทำอย่างนี้ ทำอย่างนี้ ตาม ตามคู่มือเขานะครับ แต่ตัว Rollei เนี่ยผมไม่มี ผมก็เลยไม่ได้ปรับจูนไปให้นะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันถูกปรับตั้งจูนมาอยู่แล้ว สิ่งที่ผมทำเนี่ยก็คือ เคลียร์ เคลียร์พวกระบบทางเดินไฟ ให้มัน flow เฉยๆนะครับ แค่นั้นเอง แต่ถ้าไอตัว ซีลีเนียมวัดแสงเสื่อมเนี่ย ถ้ามีเปลี่ยนก็จะเปลี่ยนให้นะ อืม ก็ในกรณีที่มันจับจำเป็นต้องปรับจูนก็จะปรับจูนให้มันใกล้เคียงสุดนั่นแหละ แต่ในกรณีที่มันไม่ได้เสียในส่วนของแม่เหล็ก ไม่ได้เสียในส่วนของ ซีลีเนียมวัดแสงเนี่ย ก็จะไม่ปรับจูนให้นะครับ อืม แต่ในกรณีที่เปลี่ยนซีลีเนียม หรือเปลี่ยนตัวแม่เหล็กเนี่ย อันเนี้ยก็จะต้องปรับจูนให้ใกล้เคียงที่สุดนะ อันนี้แจ้งไว้เป็นข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ โอเค อ่า มา test เจ้าตัวนับฟิล์มดีกว่า test ถึงประมาณ สิบสอง นะครับ อันนี้ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง restart โดยการเปิดฝาหลังนะครับ ปึ๊บ กลับไปที่ restart นะ อ่ะ ทีนี้มาดูภายใน ภายในก็สะอาดดีนะครับ ทำความสะอาด คือตอนมาก็สะอาดอยู่แล้วแหละตัวเนี้ย อืม อ่ะ ทีนี้ มา test ชัตเตอร์กัน กดชัตเตอร์ B ต่อไปเป็น speed shutter สอง และ สี่ แปด สิบห้า สามสิบ หกสิบ หนึ่งสองห้า ต่อไปเป็น สองห้าศูนย์ สองห้าศูนย์ อีกทีนะครับ บางทีมองในวิดีโอเนี่ยมันอาจจะ อาจจะไม่เห็นว่ามันเปิดนะ แต่ถ้ามองด้วยตาเปล่าเนี่ยยังไงก็เห็นนะครับ เนื่องจาก เรื่อง frame rate ของวิดีโอที่ใช้ถ่ายนะ บางทีมันจับภาพไม่ทันนะครับ ต่อไปเป็น สองห้าศูนย์ นะ สองห้าศูนย์ อยู่ สองห้าศูนย์ อีกทีนะครับ อีกที อีกที อ่ะ ต่อไปเป็น ห้าร้อย ห้าร้อย อีกทีนะครับ ตามที่แจ้งนะครับ วัดกับเครื่อง เอ่อ test speed shutter แล้วเนี่ย อยู่ที่ ประมาณ ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย นะครับ ผมอาจจะไม่ได้ถ่ายให้ดูนะ แต่ถ้าลูกค้าเจ้าของกล้องเนี่ย อยากจะดูจริงๆ ผมจะส่งวิดีโอแยกให้อีกทีแล้วกัน เนาะ นะครับ อืม ต่อไป test test อะไรอีก มีอะไรที่ต้อง test อีก โอเค ส่วนตัวนี้ก็ไม่มีอะไรต้อง test ละ ให้ดูโดยรวมแล้วกัน อืม เป็นสีดำเดิมๆนะครับ อืม อันนี้มีรอยบาดแผลมาหน่อย รอยสีนี้เขาแต้มมานะ ไม่ได้เกิดจากผมนะครับ โดยรวมก็สวยดี วิว วิวก็ใส วิวใสมาอยู่แล้วนะครับตัวนี้ อืม ที่เห็นเหลืองๆข้างในเนี่ย เกิดจากกาว กาวเก่านะ อืม เพราะว่าชิ้นหน้าสองชิ้นเนี่ยที่เป็น เลนส์เนี่ย มันใช้ มันยึดด้วยกาวนะครับ อืม ไม่มีปัญหาต่อการใช้งาน โอเค ยังไงผมขอจบคลิปวิดีโอเทสไว้เท่านี้แล้วกัน ขอบคุณครับ